กินข้าวหมากกับยายโรสไหมคะทุกคนข้าวหมากสูตรยายโรสอันนี้เป็นข้าวเหนียวดำนะคะฉ่ำน้ำแบบนี้เลยค่ะครบสามคืนแล้วอร่อยมากมายค่ะและใครที่ยังไม่เคยกินนะบอกได้เลยนะข้าวหมากนะคะเขามีประโยชน์ต่อร่างกายมากมีสารโปรไบโอติกช่วยย่อยและทำให้หลับลึกค่ะอืมฉ่ำแบบนี้เลยค่ะชื่นใจแบบนี้เลยค่ะและเขายังปรับลำไส้ให้เราขับถ่ายปกติด้วยนะมีสารโปรไบโอติกช่วยย่อยและทำให้หลับลึกและก็มีสารต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายเราด้วยนะและใครที่อยากจะลองทำดูนะคะยายโรสจะเขียนสูตรไว้ให้นะมีทั้งสูตรข้าวเหนียวดำและสูตรข้าวเหนียวขาวนะคะยายโรสจะใส่ไว้ให้นะแล้วก็คลิปที่นะคะวิธีทำข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำนะคะยายโรสทำไว้ให้หลายคลิปแล้วนะเดี๋ยวจะทยอยลงให้ใหม่อีกเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่อยากจะลองทำดูนะและใครที่อยากจะลองเอาไปทำกินหรือทำขายนะคะสูตรของเยโรสนี่บอกได้เลยนะคะสามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้เลยนะคะและนะคะช่วงนี้แป้งเขากำลังจัดโปรอยู่นะเดี๋ยวเยโรสจะใส่ตะกร้าไว้ให้นะใครจะเอากี่ลูกนะคะช่วงนี้มีแถมทุกโปรเลยนะคะพิกัดตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือเลย